สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับเรื่องที่ผมนำมาเล่าเนี่ยชื่อเรื่องว่าคนไข้กลัวอะไรหรือเปล่าคะของคุณเบนครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณปลายปีที่แล้วครับตอนที่ไข้หวัดนกเนี่ยกำลังระบาด ตอนนั้นคุณเบนไปเที่ยวสวนสัตว์แห่งหนึ่งครับแล้วก็โชคร้ายติดไข้หวัดนกกลับมาด้วยทำให้ต้องเข้าและแอดมิดโรงพยาบาลครับและตอนที่เข้าโรงพยาบาลเนี่ยในห้องพักผู้ป่วยเนี่ยก็จะมีเตียงหนึ่งเขาอยู่ก่อนแล้วครับแต่พอวันรุ่งขึ้นเตียงนั้นก็ได้ออกจากโรงพยาบาลไปทำให้คุณเบนเนี่ยต้องพักอยู่คนเดียว คืนนั้นคุณเบนอยู่ในห้องพักคนเดียวครับแล้วกำลังจะนอนแต่ตอนที่กำลังเคลิ้มๆก็ได้ยินเสียงเหมือนคนอาบน้ำในห้องครับคุณเบนก็คิดว่าใครเนี่ยมาอาบน้ำอะไรดึกๆและสักพักหนึ่งก็นึกขึ้นได้ว่าคืนนี้เราอยู่คนเดียวนี่หว่าในใจก็คิดไปว่าแล้วใครกันวะ ในใจก็นึกนะครับว่าแล้วมันใครกันวะ พอสิ้นสุดที่นึกว่าใครวะ ปลายเท้าของคุณเบนเนี่ยเหมือนมีคนมาเหยียบครับให้กดไปกับเตียง คุณเบนตอนนั้นเจ็บมากๆนึกในใจว่าโดนแล้วแหละ คุณเบนเลยพยายามลืมตาขึ้นมาร้องให้คนช่วยครับแต่ว่าก็ขยับไม่ได้ตัวมันแข็งไปหมดในเวลานั้น แล้วความรู้สึกที่มีใครมากดที่ปลายเท้ามันก็ค่อยๆเลื่อนขึ้นมาจนถึงหัวเข่าครับคุณเบนแกก็สติแตกเลยครับแล้วก็พยายามสวดมนต์ สักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงกระซิบที่ข้างหูครับเป็นเสียงผู้หญิงว่า สวดก็ไม่ถูกกูก็สวดเป็น ตอนนั้นคุณเบนก็คิดได้ว่ามันมีบทบทหนึ่งครับที่เขาว่า ไล่ผีได้แรงมากๆพอเริ่มสวดไอ้สิ่งนั้นมันก็มาบีบคอคุณเบนครับคุณเบนก็ได้แต่ดิ้นรนเพื่อจะให้หลุดจากตรงนั้นและสมองคุณเบนเนี่ยก็นึกถึงคุณพ่อคุณแม่ก็ทำให้คุณเบนเนี่ยหลุดจากสิ่งนั้นมาได้ คุณเบนก็พยายามที่จะกดปุ่มฉุกเฉินเพื่อจะเรียกพยาบาลนะครับแล้วเป็นช่วงที่พยาบาลเนี่ยเข้ามาตรวจพอดี พยาบาลก็มาตรวจไปคุณเบนก็เลยถามพยาบาลว่า มีหนังสือให้อ่านไหมคะเพราะว่าตัวเขาเนี่ยนอนไม่หลับพยาบาลเขาบอกว่าเดี๋ยวมาให้นะ แล้วเขาก็กลับไปพร้อมกับหนังสือครับ มีหนังสือสวดมนต์แล้วก็พี่พยาบาลเนี่ยก็ถามคนไข้ว่าทำไมไม่นอนล่ะคะกลัวอะไรหรือเปล่า คุณเบนก็คิดในใจครับ ก็กลัวแหละใช่แน่ๆแต่ก็ไม่กล้าถามไปเพราะว่าไม่อยากได้คำตอบครับเพราะว่าต้องอยู่ต่ออีก 2-3 วัน แล้วหลังจากวันนั้นเนี่ยก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกครับจนคุณเบนเนี่ยออกจากโรงพยาบาล เรื่องนี้เนี่ยคนไข้กลัวอะไรหรือเปล่าคะของคุณเบนโทรมาเล่าที่รายการ The Ghost Radio ของพี่แจ็คครับออกอากาศเมื่อวันที่ 16 มีนาคม 2567 ผมนำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันอีกแนวหนึ่งนะครับและแน่นอนคลิปต้นฉบับเนี่ยผมแปะไว้ที่ description นะครับเพื่อนๆสามารถตามไปรับฟังกันแบบโฟนอินกันได้ ก่อนจากกันไปเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือว่าคอมเมนต์เป็นเพื่อนให้ผมด้วยนะครับขอบคุณที่รับฟังกันครับสวัสดีครับ